สวัสดีพี่น้องครับ วันนี้นะครับ เราพาพี่น้องครับ มาดูการ เลี้ยงว่าวนะครับ ที่นานะครับ ถ้าใครครับจะดูวิธีเลี้ยงว่าวครับ มาดูได้ครับ เวลา เลี้ยงว่าวนะครับ ต้องพา ที่นานะครับ พี่น้องนะครับ ถ้าใครครับจะดูว่าวครับ มาดูได้นะครับ ติดตามกับ YouTube เรานะครับ เลี้ยงว่าวนะฮะ ต้องหนีในนานะครับ ในนาก็มีวัวนะครับ ตัวหนึ่ง เด็กๆก็พาหนีนะครับ พาว่าวนะครับหนีนะครับ แล้วก็ครึ่งที่นานะฮะ อันนี้คือเด็กครับมาเลี้ยงว่าวนะครับ สีดำๆคือว่าวครับ
Aduh.
ที่ว่าเห็นดำๆนะว่าวนะครับ สวยดีนะครับ ติดตามกันได้ครับกับ YouTube เรานะครับ ลองเข้าไปดูครับ กับว่าวนะฮะ
ว้าว
อันนี้เด็กนะครับ มาดูว่าวนะครับ มาเล่นว่าวนะครับ เด็กเด็กก็มาดูว่าวนะครับ ว่าวก็สวยดี
No, no, no.
Balik.
Jangan.
อันนี้ว่าวนี่ใหญ่นะครับ ใหญ่มากนะครับว่าวนี้ ใหญ่เลยครับ สีดำๆนะครับ คือว่าวนะครับ เราก็ขอลาพี่น้องครับแค่นี้ก่อนครับ คลิปหน้ามาเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ